สวัสดีครับ โชคนำชัยอะไหล่ยนต์พุทธมณฑลสาย 4 ครับ วันนี้มาดูโชค YSS นะครับ ตัวนี้สำหรับรถยอดนิยมนะครับHonda PCX 150 นะครับ ในฉลากเขียนว่าปี 14 ถึง 17 นะครับ แต่ว่าใส่ได้ถึงปี 20 นะครับ เอาง่าย PCX ตั้งแต่ปี 14 ขึ้นไปครับ ใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็ในฉลากก็จะมี ในตัวสินค้านะครับ ในกล่องนะครับ จะมีสติกเกอร์ YSS นะครับ ตัวขันนะครับ 2 ตัวนะครับ เป็น 6 แฉก 1 ตัว แล้วก็ตัวปรับ นะครับ ตัวปรับตรงนี้นะครับ อีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ อุปกรณ์นะครับ ติดตั้ง นะครับเรามาดูที่ตัวสินค้ากันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ G Series หรือเรียก G Plus ก็ได้นะครับ ตรงฉลากจะเขียน G Plus นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นเลเซอร์นะครับ กระบอกเลเซอร์สวยมาก เขียนว่า G Series นะครับ งานของ G Series เนี่ยจะเนียบกว่างานของ G5 นะครับ G5 ในรุ่นเก่าก็จะเขียนว่า G s a นะครับ G Series นี่ก็จะเป็นรุ่นที่เหมือนกับอัปเกรดขึ้นมาจาก G s a หรือ G5 นะครับ ตอนนี้ไม่มี G s a แล้วนะครับ จะมีเป็น G5 แทนนะครับ อันนี้นะครับ ความสวยงาม ความคม นี่ครับ นี่สวยมากๆ ตัวนี้นะครับ รับประกัน 6 เดือนนะครับ ซื้อกับเราได้ของแท้แน่นอน รับประกัน 6 เดือน อย่าลืมไปลงทะเบียนสินค้าการรับประกันในเว็บ YSS ด้วยนะครับ รั่วเคลมได้ โชคแตก จากการผลิตเคลมได้นะครับ ไม่ใช่แตกจากการขับรถไปชนนะครับ อันนั้นเคลมไม่ได้นะครับ ความสวยสวยมาก สปริงสีสันสดใสตามสไตล์ YSS โดยโชคนำชัยอะไหล่ยนต์ มาดูที่กระบอกกันบ้างครับ เมื่อก่อนเนี่ย G Series เนี่ยกระบอกจะเป็นสติกเกอร์นะครับ แต่ ยุคสมัยใหม่นะครับ การผลิตดีขึ้นนะครับ จะเป็นกระบอกเลเซอร์นะครับ หมาข่วนหมากัดแมวข่วนอะไรเนี่ย ไม่มีลอกนะครับ ไม่เหมือนสติกเกอร์ อันนี้มันจะดีกว่าทนแน่นนะครับ เอาเล็บขูดยังไม่ลอกเลยครับ เพราะมันการเลเซอร์ที่ตัว sub tank เลยนะครับ นะครับ ดูชัดๆ มีโลโก้ YSS สวยงาม ความคมของโลโก้เนี่ยไม่บิดบิดบิ้วบิ้วบูบูเพราะอันนี้เป็นของแท้นะครับ และตัว หูโช้คนะครับ มีรอย mark ผ่าน QC นะครับ นี่ฮะ มี QC รอย mark นะครับ รอยน็อต นะครับ สวยมาก โอเค สนใจสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ราคาตั้งนะครับอยู่ที่ ตามฉลากนะครับ 4480 นะครับ อันนี้ก็ฉลากก็จะมี QC เขียนว่า QC pass นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า QC pass แปลว่าผ่านการ QC แล้วผ่านการตรวจสอบแล้ว ซื้อไปใส่ได้เลย ขันน็อตปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รถนิ่งกว่าเดิมเยอะนะครับ แน่นกว่าเดิมเยอะนะครับ ไม่เด้งนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นรุ่น G Series ตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ ลืมบอก ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโหลดนะครับ สูง 335 นะครับ 335 มิลนะครับ ปกติจะสูงประมาณ 350 นะครับ อันนี้จะเป็นตัวโหลดสูง 335 ก็คือรถเตี้ยกว่าเดิมนิดนึงนะครับ โอเค สนใจติดต่อมาได้นะครับ โชคนำชัยอะไหล่ยนต์นะครับ เมื่อกี้เรื่องราคา กลับไปอีกทีเรื่องราคา ลืมบอก ราคาตั้งนะครับ 4480 ของทางร้านลดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาแป๊บหนึ่งนะครับ มาฟังราคาต่อ เมื่อกี้ ราคาตั้งนะครับ 4480 4480 แต่ร้านเราขายแค่ให้ทายเท่าไหร่ 3560 ครับ คู่นึงนะครับ คู่หนึ่ง3560 ของแท้ 100% ราคานี้ก่อนของหมดนะครับ ก่อนของหมด 3560 เท่านั้น โอ้ ถูกกว่านี้ก็ ต้อง ระวังแล้วนะครับ ถ้าถูกกว่านี้ อันนี้ถูกมากนะครับ 3560 ของแท้ 100% โอเคนะครับ โชคนำชัยอะไหล่ยนต์พุทธมณฑลสาย 4สนใจ add ไลน์มานะครับ @cnc789 มีอักษรแอดนำหน้านะครับ ก็แอดนะครับ @cnc แล้วก็ 789 นะครับ เลข 789 @cnc789 อักษรแอดนำหน้านะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน โชคนำชัยอะไหล่ยนต์ สวัสดีครับ ปิดท้ายให้ดูสติกเกอร์อีกทีหนึ่ง ข้างใน สวยๆ ใช้ยาวๆกันไปเลยของแท้